เรื่อง รักแรกครั้งสุดท้าย
เขียนโดยอิสระแอนชน นิยายเรื่องนี้เหมาะกับผู้อ่านที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป โปรดใช้วิจารณญาณในการอ่าน
ตอนที่ 2 เจ้าเนื้อนวล ครั้งนี้เป็นการขับรถไปเชียงใหม่ที่ผมไม่รู้สึกปวดเนื้อปวดตัวหรือเมื่อยแขนเมื่อยขาเลยแม้แต่นิดเดียว แต่ผมปวดแก้วหูชนิดที่อยากจะถอดเอาหูขว้างทิ้งกลางทางให้มันรู้แล้วรู้รอดไป เจ้าเด็กช่างเจรจานั่งเจ้ยแจ้วปากแจ๋วตลอดทางไม่มีหยุด นิ้วเล็กๆเดี๋ยวชี้อันนั้นเดี๋ยวหันมาชวนดูอันโน้นถามอันนู้นอันนี้ไม่หยุดปากเสียงหวานแต่น่ารำคาญหูมาเงียบลงเมื่อช่วงใกล้จะถึงจุดหมายปลายทางแล้วนั่นเอง นี่ นี่ ถึงแล้วตื่นได้แล้ว ผมเอื้อมมือไปเขย่าหัวไหล่บางของคนที่นอนหลับคอพับคอตกให้ตื่นขึ้นหลังจากที่จอดรถดับเครื่องยนต์สนิทโอ้ยถึงบ้านนายพรานแล้วเหรอ เด็กหนุ่มงัวเงียลุกขึ้นมาจากเบาะรถ ไปลงจากรถได้แล้วไปฉันง่วงจะรีบไปนอน ผมเปิดประตูลงจากรถไปยืนบิดหัวไหล่คลายความปวดเมื่อยเพราะขับรถมาตลอดทั้งวัน แล้วสูดเอาอากาศบริสุทธิ์ของป่าเข้าปอด นายพรานทำไมมันหนาวจังเลย ผมหันไปเหลียวมองเจ้าของร่างบางที่เดินห่อไหล่ใช้แขนสองข้างโอบรอบตัวเองแล้ววิ่งเข้ามาหา อันที่จริงผมไม่ทันสังเกตว่าอากาศที่นี่มันร้อนหนาวอย่างไรเพราะอยู่มาจนชินเสียแล้วเจ้าเด็กซนยืนสั่นอยู่ข้างๆไม่รู้จะสงสารหรือว่าสมน้ำหน้ามันดี ที่นี่อากาศเย็นอย่างนี้แหละแถมยังอยู่กลางป่ากลางเขามันก็อาจจะหนาวสักหน่อยเธออยู่ไปสัก 2-3 วันเดี๋ยวก็ชินเองแหละ เฮ้ย นายพราน แต่ผมไม่มีเสื้อผ้าเปียเลยนะ เจ้าเด็กซนแหงนคอขึ้นมามองผมตาปริบๆผมชะงักไปครู่หนึ่งแล้วเพิ่งนึกขึ้นได้ว่าเมื่อครู่ตอนขับรถผ่านตัวเมืองไม่ได้แวะพาเจ้าเด็กจรจัดคนนี้ซื้อเสื้อผ้าเลย เพราะด้วยความเจ้าตัวนอนหลับสนิทและผมเองก็รีบเพราะไม่อยากขับรถขึ้นเขามาที่ปางไม้ในเวลาดึกมากนักเพราะมันอันตราย เฮ้ยวุ่นวายจริงเว้ยเอาเสื้อผ้าของฉันใส่ไปก่อนก็แล้วกัน เฮ้ยให้ผมใส่เสื้อผ้านายพรานน่ะเหรอเฮ้ยแต่นายพรานตัวโตกับผมตั้งเยอะเลยนะ ทำไมใส่ไม่ได้หรือยังไงถ้าไม่ใส่เสื้อผ้าของฉัน เธอก็แก้ผ้าอยู่ไปก็แล้วกันไปขึ้นบ้านฉันฉันง่วงแล้ว บ้านไม้ชั้นเดียวหลังไม่ใหญ่มากผมให้คนงานช่วยกันปลูกขึ้นสลับพักอาศัยระหว่างมาคุมงานที่ปางไม้ใจกลางหุบเขาในจังหวัดเชียงใหม่ อุปกรณ์ของกินของใช้ก็ตามมีตามอยู่ไม่ได้หรูหราเพราะที่นี่แม้กระทั่งไฟฟ้าก็ยังเข้าไม่ถึง ส่วนตัวผมเองนั้นไม่ได้คาดหวังความสะดวกสบายอะไรเป็นทุนเดิมอยู่แล้วจึงกินอยู่ได้หลายปีไม่มีปัญหา เด็กหนุ่มหน้าหวานเอี่ยวคอหันไปมองรอบตัว ก่อนจะเดินเร็วๆขยับมาใกล้จนผมได้กลิ่นหอมอ่อนๆจะว่าไปแล้วไอ้เจ้าเด็กนี่ก็แปลกมากเลยนะนั่งรถมาทั้งวันตั้งแต่เช้าจนค่ำเนื้อตัวกลับยังสะอาดสะอ้านหอมฟุ้งอยู่ตลอดเวลา ผมเองก็ไม่ค่อยคุ้นกับกลิ่นน้ำหอมน้ำปรุงของพวกคนกรุงเสียด้วยรู้แค่ว่าเด็กรับใช้บ้านกันกฤษณะนี่มาตรฐานสูงเหลือเกิน นอกจากหน้าตาผิวพรรณเสื้อผ้าหน้าผมจะละเอียดประณีตแล้ว เนื้อตัวก็ยังหอมกลุ่นได้กลิ่นแล้วก็ชื่นใจนัก นายพรานจะให้ผมนอนตรงไหนอะ คนที่สูงเพียงไหล่ของผมหันซ้ายหันขวามองไปรอบบ้านซึ่งมันแทบจะไม่มีเครื่องเรือนอะไรเลยนอกจากห้องเล็กๆซึ่งผมกั้นเอาไว้สลับเป็นห้องนอนมุมห้องนั่นก็โต๊ะเขียนหนังสือด้านหลังสุดประตูนั่นก็เป็นห้องส้วมส่วนที่อาบน้ำเป็นลานไม้ไผ่กับโอ่งดินเผาตั้งอยู่หลังบ้านมีแค่รั้วไม้ไผ่ผาซี่กั้นบังตาเอาไว้เท่านั้น นั่นไงมุมห้องนั่นน่ะนอนไปก่อนก็แล้วกันเดี๋ยวพรุ่งนี้จะให้คนเอาเสื่อเอาหมอนมาให้ ผมชี้นิ้วไปมุมห้องตรงข้างโต๊ะเขียนหนังสือแล้วเริ่มถอดปลดเสื้อผ้าของตัวเองออกเพราะเหนียวตัวเหลือเกินอยากจะอาบน้ำใจจะขาด เฮ้ยนายพรานจะถอดเสื้อทำไม เจ้าของคิ้วเรียวยืนจ้องผมตาไม่กระพริบ เมื่อผมถอดเสื้อเชิ้ตออกแล้วก็โยนมันไปแขวนไว้บนราวไม้ ก็อาบน้ำน่ะสิฉันอยากนอนแล้ว ผมคว้าผ้าขาวม้าซึ่งแขวนเอาไว้บนตรงข้างฝาห้องมาพาดลงบนบ่าก็จะเปิดประตูเดินลงไปยังตุ่มอาบน้ำซึ่งตั้งอยู่ด้านนอก ผมอาบน้ำถูสบู่จนเกือบเสร็จแล้วตอนที่ใบหน้าหวานโผล่หัวพ้นรั้วไม้ไผ่ซึ่งสูงระดับอกผม แล้วก็แอบมองอยู่เงียบๆอาบน้ำเหรอผมก็อยากอาบด้วยเหมือนกันน่ะ ถ้าจะอาบน้ำก็ผลัดผ้าเสียให้เรียบร้อย ผมคว้าผ้าขาวม้าอีกผืนโยนส่งไปให้เจ้าเด็กตาใสทันที นี่เธอมาแอบดูฉันอาบน้ำเหรอ เฮ้ยรั้วไม้ไผ่ห่างจนเกือบเอาหัวลอดได้ขนาดนี้ไม่ต้องแอบก็เห็นแล้วไอ้ที่ยืนหลบอยู่นี่เพราะไม่อยากเห็นเต็มตาหรอกกลัวเป็นตากุ้งยิง เจ้าเด็กช่างพูดช่างเถียงเอียงคอต่อปากผมมาจากด้านหลังรั้วไม้ไผ่ แล้วมายืนลับๆล่อๆทำอะไรน่ะ เอาจริงๆผมก็ไม่ได้ลับๆล่อๆหรอกผมแค่มายืนรออาบน้ำอ่ะเฮ้ยนายพรานทำไมที่นี่มันหนาวจังเลยเฮ้ยผมจะแข็งตายอยู่แล้ว เสียงเล็กๆพูดออกมาด้วยอาการของคนหนาวสั่น ถ้าหนาวก็รีบมาอาบน้ำสิจะยืนทำอะไรอยู่อ่ะ ผมใช้ขันตักน้ำขึ้นมาราดหัวตัวเองอีก 2-3 ขันเสร็จ แล้วจึงหมุนไปหยิบเอาผ้าขาวม้ามาพันเอวแล้วก็ถอยเอากางเกงในออกมาซักก็จะแขวนตากเอาไว้บนราวไม้ไผ่ข้างที่อาบน้ำก่อนจะหันไปมองดูคนตัวเล็กซึ่งเมื่อครู่ก็ยังโผล่หัวมาแอบดูผมอาบน้ำแต่ตอนนี้หัวมันหดไปแล้ว หัวหดลงไปก้มหน้าหงุดๆไม่ยอมมองหน้าผมเสียอย่างนั้น เอา <laughs> เฮ้ยไปอาบน้ำสิไหนเมื่อกี้บอกว่าหนาวไงมายืนสั่นเป็นคนถูกผีเข้าอยู่ได้ <laughs> ผมหัวเราะให้กับคนตัวเล็กซึ่งยืนห่อตัวลีบ แล้วนึกอยากจะแกล้งสนุกๆจึงเอื้อมมือไปคว้าหัวไหล่บางดึงให้มายืนอยู่หน้าโอ่งแล้วก็ใช้มือเลื่อนไปสัมผัสแก้มนุ่มเบาๆ เฮ้ยเฮ้ยมือเย็นอย่าจับสิ เจ้าของแก้มสีขาวสว่างเสียอย่างกับดวงจันทร์ในคืนวันเพ็ญเอียงแก้มหลบแล้วก็ก้มหน้าลงไปมองน้ำในโอ่งใบใหญ่ ผลัดผ้าออกก่อนสิจะอาบทั้งอย่างเนี้ยเลยหรือยังไง ผมพยักหน้าไปทางกางเกงผ้าขายาว เดี๋ยวผลัดออกเองหรอกหน้าในพรานอาบน้ำเสร็จแล้วก็ขึ้นบ้านไปสิจะมายืนรออะไรอ่ะ ก็นี่บ้านฉัน ฉันจะยืนตรงไหนมันก็เรื่องของฉัน ผมแกล้งยืนขยับเสาไม้ไผ่ซึ่งมันถูกตีเอาไว้สำหรับตากผ้ารีรอเพราะอยากเห็นว่าไอ้เจ้าเด็กแสบนี่จะชักตายหรือเปล่า แค่ลมเย็นๆแบบนี้ยังบ่นหนาวลองได้อาบน้ำในโอ่งดินเผาเข้าไปคงสะดุ้งจนตัวลอยเพราะน้ำเย็นจัด เด็กหนุ่มหันมามองไปทางนั้นทางนี้อยู่ครู่หนึ่งก่อนที่จะค่อยๆเลื่อนมือลงไปปลดกระดุมเสื้อถอดกางเกงของตัวเองออก ผมเหมือนคนถูกสะกดจิตให้ยืนนิ่งอยู่กับที่มองดูร่างอันเกือบเปลือยของไอ้เด็กปากเปราะ ด้วยเพราะผิวเนื้อสีขาวนวลเจิดจ้าท้าแสงจันทร์ของค่ำคืนที่มีพระจันทร์อยู่เพียงเสี้ยวเดียว แผ่นหลังเหยียดตรงตั้งแต่หัวไหล่ไล่ลงมาตามแนวกระดูกสันหลัง แล้วก็เริ่มแอ่นโค้งงอนงามตรงช่วงสะโพกนูน เฮ้ย เฮ้ยมายืนมองทำไม อาบเสร็จแล้วก็ขึ้นบ้านไปสิ เจ้าเด็กตัวร้ายหันมาเอียงคอมองผมเพราะกระดีดน้ำในขันมาใส่ผมจนสะดุ้ง อีน่าดูตายละอี ผมสลัดภาพเจ้าเนื้อนวลก้นงอนไว้ด้านหลังแล้วก็รีบเดินหนีขึ้นบ้านมาทันที เอาหมอนกับผ้าห่ม ผมรื้อเอาผ้าห่มเก่าๆกับหมอนใบเล็กซึ่งซุกอยู่ใต้เตียงมาส่งให้เจ้าเด็กตัวหอม กลิ่นหอมพ่อเจ้าประคุณฟุ้งตั้งแต่เดินพ้นประตูเข้ามาในบ้าน ผมล่ะสงสัยจริงๆไอ้สบู่ก้อนแบนๆข้างล่างนั่นผมก็อาบมันมาตั้งนาน ไม่เห็นจะเคยรู้สึกว่าอาบถูแล้วมันจะหอมอะไรขนาดนี้และที่สำคัญไอ้กลิ่นหอมแปลกๆนี่เล่นเอาผมหายใจไม่เป็นจังหวะเลยทีเดียว นายพรานเสื้อกางเกงของนายพรานมันไม่มีตัวเล็กกว่านี้เลยเหรอ เจ้าเด็กปัญหาเอ่ยถามผมขณะที่เจ้าตัวก้มลงไปวุ่นวายกับปมกางเกงหม้อห้อมผ้าพื้นเมืองซึ่งมันต้องใช้ขอบกางเกงมามัดผูกเป็นปมเข้าด้วยกัน แต่ดูเหมือนเจ้าเด็กเมืองล่างจะนุ่งไม่เป็นถึงได้ขยุ่มขยำมันเป็นก้อนน่าเกลียดมัดเป็นจุกด้วยเชือกป่านตรงเอวสองข้างอย่างทุเรศตา ไม่มีหรอกแล้วใครเขาผูกแบบนั้นเล่านี่มันต้องผูกแบบนี้ ผมยกชายเสื้อนอนของตัวเองขึ้นเพื่อเปิดให้เจ้าตัวเล็กเห็นว่ามันต้องผูกปมกางเกงยังไง มันผูกอย่างนี้เหรอไอเด็กตัวร้ายเอียงคอก้มลงมามองกางเกงของผมอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะทำตาม มันก็ฉลาดดีแฮะเพราะแค่ครู่เดียวรอยยิ้มภูมิใจที่สามารถผูกกางเกงนอนได้ก็ฉายสว่างวับอยู่บนใบหน้าสวย ตระกูลนี้มันสวยยันคนใช้หรือยังไงกันวะ ผมได้แต่คิดอ่านอยู่ในใจเพราะเอาเข้าจริงๆมันก็อดสงสัยไม่ได้ว่า คนใช้ในบ้านไหนมันจะหน้าตาผิวพรรณดีขนาดนี้ ขนาดพวกแม่เลี้ยงลูกคุณหนูเมืองเหนือทั้งหลายที่ว่าผิวสวยอย่างคนเหนือ ยังไม่สู้ความละเอียดละออของไอ้เด็กนี่ นายพรานที่นี่มีผีไหม ทำไมอย่าบอกนะว่าเธอกลัวผี เปล่าผมไม่ได้กลัวผีแต่ถ้าที่นี่มีผีผมจะได้ยังไม่นอนผมจะรอดูผมอยากเห็นผี มันมีอย่างหรือไอ้คนอะไรอยากเห็นผีอ่ะ ก็ผมอยากเห็นผีมันแปลกเหรอตอนอยู่บ้านคุณอาจารย์เคยสอนว่าอย่าเล่นซ่อนหาเวลาค่ำผีจะเอาไปซ่อน ผมก็เล่นทุกวันทำไมไม่มีผีที่ไหนเอาผมไปซ่อนสักที เอาเธอไปซ่อนทำไมให้เหนื่อยเล่าอย่างเธอคนไม่เอาหรอกผีมันก็คงไม่เอา พูดมากจนผีรำคาญล่ะสิฟังเสียงเธอผีมันก็คงหนีไปเกิดหมดแล้ว ผมอะนะพูดมากอะ ใช่ ขนาดฉันเป็นคนฟังยังเมื่อยปากแทนเลยเธอพูดเยอะขนาดนี้ไม่เหนื่อยหรือยังไงไปนอนได้แล้วฉันง่วงเต็มทนแล้วอ่ะ นอนก็ได้ นายพรานรู้ไหมคืนเนี้ยเป็นคืนที่ผมมีความสุขที่สุดเลย ทำไมอ่ะ ก็ผมจะได้นอนพื้นกระดานได้นุ่งผ้าขาวม้าแถมยังได้อาบน้ำในตุ่มด้วยสนุกจัง เอากับเจ้าแสบนี่ แต่ก็เป็นแบบนี้ก็ดีเหมือนกันเพราะผมก็ไม่ชอบพวกเรื่องมากหรือประเภทเหยียบขี้ไก่ไม่ฟอ กีดกลายจีบมือจีบตีนแบบคนเมืองส่วนมากอย่างอันนั้นก็ไม่ได้อันนี้ก็ไม่เอาเห็นแล้วน่ารำคาญลูกตา ถึงแม้เจ้าเด็กกรนี่จะทำให้ผมปวดประสาทหน่อยแต่ก็ช่างเถอะเพราะผมตั้งใจว่าอีก 2-3 วันจะจับมันยัดใส่รถให้คนงานพาไปส่งขึ้นรถไฟกลับอยุธยาเสีย เจ้าเด็กอยากเห็นผีหอบหมอนกับผ้าห่มเดินออกจากห้องนอนของผมไปได้ครู่หนึ่ง ไม่นานนักแสงไฟจากตะเกียงด้านนอกจึงดับลง ความเหนื่อยล้าอ่อนเพลียจากการขับรถระยะห่างไกลของผมยังไม่ทันจะทุเลาเบาบางเสียงเคาะประตูห้องนอนก็ปลุกให้ผมสะดุ้งตื่นขึ้น ก่อนเหรอ ผมเอ่ยเรียกชื่อเจ้าเด็กที่ผมปล่อยทิ้งให้นอนอยู่นอกห้องออกมา นายพราน ผมขอเข้าไปข้างในห้องด้วยได้ไหม เสียงสั่นของคนตัวเล็กดังอยู่หน้าประตู ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่หวังว่าคงจะไม่ใช่ถูกผีหลอกหัวโกรนแล้วมาขอนอนด้วยหรอกนะ อะไรอ่ะ ไหนว่าไม่กลัวผีไง ผมลุกขึ้นจากเตียงเปิดประตูห้องเห็นก้อนผ้าห่มม้วนเป็นก้อนกลมๆไอ้ที่โผล่ออกมาเห็นแต่ลูกตาสองข้างกระพริบปริบๆอย่างน่าขัน ผมไม่ได้กลัวผี แต่มันหนาวอ่ะ นายพรานมีผ้าห่มอีกไหม ผมหนาวเหลือเกิน เจ้าของใบหน้ารูปไข่เอ่ยออกมาปากสั่นเสียงเครือ ใครจะมีผ้าห่ม3 ผืน4 ผืนขนาดนั้นเล่าไม่มีหรอก คืนนี้ก็นอนไปก่อนพรุ่งนี้จะไปหามาให้ ถ้าอย่างนั้นผมขอเข้ามานอนในนี้ได้ไหมข้างนอกข้างฝาห้องล่องมันห่างอ่ะลมหนาวพัดเข้ามาผมจะหนาวจะตายอยู่แล้ว เฮ้ยเธอนี่มันเจ้าปัญหาจริงๆนี่ถ้าฉันไม่เกรงใจว่าเธอเป็นคนของบ้านกันกิษณะฉันจะปล่อยให้หนาวตายอยู่ข้างนอกนั่นเอาเข้ามา ผมเบี่ยงตัวหลบให้ก้อนผ้าห่มเดินเข้ามาภายในห้องก่อนที่เจ้าตัวเล็กจะขดตัวลงไปนอนอยู่ข้างเตียง เมื่อฟ้าเริ่มสางในช่วงเช้าของวันใหม่ ผมพลิกตัวตื่นมาเจอเพียงหมอนกับผ้าห่มถูกวางพับเอาไว้อย่างเรียบร้อย ส่วนเจ้าเด็กตัวร้ายไม่รู้หายไปทางไหนแล้ว ผมลุกขึ้นเก็บที่นอนแล้วเปิดประตูออกมายืนส่องไปรอบบ้านก็จะเจอว่าไอ้เจ้าตัวปัญหากำลังเทน้ำร้อนเดือดๆลงไปในโอ่งน้ำของผม นี่เธอทำอะไรอ่ะ ก็อาบน้ำไงเฮ้ยผ้าหลุด เจ้าเด็กเล็กเอวบางร้องเสียงหลง ฝ่ามือบางตะปบลงไปคว้ากางเกงหม้อห้อมตัวใหญ่ซึ่งยาวจนลากพื้นแต่ไม่ทันเพราะไอ้กางเกงเจ้ากรรมมันทิ้งตัวลงไปกองอยู่บนพื้นไม้เสียแล้ว ผมอ้าปากค้างเตรียมตัวหัวเราะเยาะเจ้าเด็กซุ่มซ่ามแต่แล้วอยู่ๆเมื่อเรียวขาบางสีขาวนวลราวกับหยวก ไม่มีกางเกงในตัวไหนห่อหุ้มปกปิดของสงวนน่ารักแท่งสีชมพูใส ราวกับเจ้าเด็กนี่ยังไม่โตเต็มวัย อึก ผมกลืนก็สะอึกลงคอจนตัวกระตุก เฮ้ยห้ามมองนะ เจ้าของพวงเนื้ออันน้อยเปลี่ยนแก้วสีขาวกลายเป็นสีชมพูจัดก็จะคว้าเอาขาดเงินมาครอบเจ้างูน้อยแท่งเล็กเอาไว้ ก้นงอนขาวจั๊วจนแสบตาโค้งเด้งกระแทกตาจนผมต้องสะบัดหน้าหนี อีน่าดูตายล่ะอันเล็กแค่นั้นรีบๆอาบน้ำ สำหรับตอนนี้ก็จบไปแล้วนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เย่
ให้เสียงภาษาไทยโดย Chicken Voice Studio